อ๋อ ก็ อย่างที่ถังเบียร์บอกฮะ ถ้าไม่กรี๊ดถังเบียร์ไม่เต้นฮะถ้ากรี๊ดจริง ๆ ก็เต้นครับ ถ้าจริงๆดังได้กว่านี้เนาะ
อ๋อโอ้โหเอาตรงนี้เลยไหมอ่ะเอาตรงนี้เลยไหมเอาเอาตรงนี้เลยไหมแล้วกรี๊ดเปล่าล่ะกรี๊ดดังเปล่า
กราบเรียง ผมล้อเล่นดังมาก มีกำลังใจมากเลย
ใจเต้น
ตอนแรกตื่นเต้นมาก ตอนแรกไม่มีคนหลบให้เลยครับไปยืนอยู่ข้างหลังไม่มีใครหันมาด้วย
ใช่สิ
แหวกออกมา
ใช่สิออกมาข้างหลังนี่เองอ่ะอ้าวตาย
ผมไปนั่งขอผมไปนั่งอยู่ข้างหลังตู้ control อะนานมากอะกว่าจะปล่อยเข้ามาแล้วแบบโอ้ยเมื่อยเมื่อยจะลุก
ถ้ารู้นะถ้ารู้นะไม่ได้ไม่ได้ถึงนาทีหรอก
ขอโทษครับขอโทษ
อันนี้มันมีแป้งด้วย
โอเคครับ อันนี้ปากกาคุณฮะ ปากกาพี่ดาเหรอ ขอบคุณครับ อ๋อเข้ามาเลยครับ ของไม่มีครั้งเดียว ถ้าอยากอยากได้หลายๆแอคก็ต้องมามินิคอนเดียวถังเบียร์ จองให้แน่นเลยนะ โอเคครับขอบคุณ